สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศ ใช้เวลาเดินทางเพียง หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีจากกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ทั้งหมด สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอบ้านสร้าง อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมโหสถ และอำเภอนาดี ประกอบด้วย หกสิบห้า ตำบลและ เจ็ดร้อยแปด หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด สิบสี่ เทศบาล และ ห้าสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากรทั้งหมด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน สองแสนสามหมื่นเก้าพันห้าสิบสอง ครัวเรือน และมีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครัวเรือน ด้วยลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดปราจีนบุรี ที่มีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขา โดยเฉพาะภูมิประเทศตอนบนที่เป็นที่ราบสูงและป่าทึบสลับซับซ้อน มียอดเขาสูง จังหวัดปราจีนบุรีเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำหลายสาย ประกอบกับสภาพพื้นที่ตอนล่างของจังหวัดปราจีนบุรี จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ เหมาะแก่การเพาะปลูก มีแม่น้ำบางปะกง และแม่น้ำปราจีนบุรีเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ ภาคการเกษตร การประมง และปศุสัตว์ และเนื่องด้วยจังหวัดปราจีนบุรีจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลให้สภาพภูมิอากาศส่วนใหญ่จะมีฝนตก อากาศชื้น จึงส่งผลต่อรูปแบบการทำการเกษตรในพื้นที่ ตามบริบทของสภาพพื้นที่แต่ละอำเภอ จังหวัดปราจีนบุรีมีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสี่ ไร่ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนาปี สี่แสนสามหมื่นสามร้อยยี่สิบเก้า ไร่ ข้าวนาปรัง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ มันสำปะหลังโรงงาน หนึ่งแสนสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ ทุเรียน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ไร่ มังคุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ส้มโอ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ไร่ ลำไย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ไร่ ยางพารา สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า ไร่ ปาล์มน้ำมัน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบเจ็ด ไร่ และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ นอกจากนี้ยังมีไม้ผลอื่นๆ เช่น เงาะ ลองกอง กระท้อน และมะพร้าว ซึ่งเป็นผลไม้ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี จะมีรสชาติหวานอร่อย เป็นเอกลักษณ์ เนื่องด้วยเทคนิคการปลูก และองค์ประกอบด้านสภาพภูมิอากาศ สภาพพื้นที่ ทรัพยากรดิน และลักษณะภูมิประเทศโดยรวม สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ได้พัฒนาและขับเคลื่อนเกษตรกรแปลงใหญ่ทั้งหมด หกสิบแปด แปลง เกษตรกร สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย พื้นที่รวม ห้าหมื่นส องพันหกร้อยห้าสิบ ไร่ ประกอบด้วย ด้านพืช สิบสี่ ชนิด หกสิบสอง แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าวจำนวน ยี่สิบเจ็ด แปลง แปลงใหญ่ไม้ผลจำนวน แปด แปลง ได้แก่ทุเรียน สอง แปลง ส้มโอ สอง แปลง มะม่วง หนึ่ง แปลง ลำไย หนึ่ง แปลง และมังคุด สอง แปลง แปลงใหญ่ไม้ยืนต้นจำนวน เก้า แปลง ได้แก่ ยางพารา สอง แปลง ไผ่ หก แปลง และมะม่วงหิมพานต์ หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่พืชไร่จำนวน แปด แปลง ได้แก่ มันสำปะหลัง ห้า แปลง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สอง แปลง และกก หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับจำนวน สอง แปลง และแปลงใหญ่ผักและสมุนไพรจำนวน แปด แปลง ด้านประมงได้แก่ แปลงใหญ่ปลานิลปนกุ้งขาวจำนวน สาม แปลง ด้านปศุสัตว์ได้แก่ แปลงใหญ่โคเนื้อจำนวน หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่โคเนื้อกระบือจำนวน หนึ่ง แปลง และแปลงใหญ่ไก่พื้นเมืองจำนวน หนึ่ง แปลง จังหวัดปราจีนบุรีมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.ประเภทศูนย์หลัก จำนวน เจ็ด ศูนย์ โดยมีสินค้าหลักได้แก่ ข้าว ทุเรียน และไร่นาส่วนผสม และมีศูนย์เครือข่ายจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์ กระจายอยู่ในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ มีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สดปช จำนวน สิบเจ็ด ศูนย์ และมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช จำนวน สามสิบหก ศูนย์ มีการส่งเสริมและขับเคลื่อนองค์กรและสถาบันเกษตรกรดังนี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน ห้าสิบสี่ กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน สี่สิบเอ็ด กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพจำนวน ห้าสิบสี่ กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง เกษตรหมู่บ้านจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม จำนวน เจ็ดร้อยแปด คน Smart Farmer จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน และ Young Smart Farmer จำนวน สามร้อยสี่สิบสี่ คน สินค้าเกษตรที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ได้แก่ จี เอ พี ด้านพืชอาหารจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย หกร้อยสามสิบเก้า แปลง พื้นที่รวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก ไร่ จี เอ พี ด้านข้าว จำนวน สองร้อยสิบสี่ ราย พื้นที่รวม ห้าพันสิบหก ไร่ สินค้าที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้แก่ ข้าวอินทรีย์จำนวน สามสิบเก้า ราย พื้นที่ สามร้อยแปดสิบแปด ไร่ สินค้าประเภทผัก ไม้ผล และสมุนไพรที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พื้นที่รวม เก้าร้อยสอง ไร่ สินค้า จี ไอ ของจังหวัดปราจีนบุรีมี สาม ชนิด ได้แก่ ทุเรียนปราจีนบุรี ส้มโอปราจีนบุรี และเสื่อกกบ้านสร้าง ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี ติดตามข่าวสาร โครงการและกิจกรรมต่างๆได้ที่ เพจสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี